สวัสดีเด้อพี่น้องผู้มีรถมีเกวียนผู้มีงัวมีควายไปแก่ป่อลงน้ำ ผู้มีซ้ำมีถ้วยดอกมีบวยมีแองปลูกบากแตงบ่ละเจ้ารวยเข้าแน่บ่นอ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย เศร้าโซเชียล มื้อนี้ เราจะออกเดินทางไปทำงานตามปกติ งานประจำนะพี่น้องเอ้ยนักเดินทางไปสุหม่อง นี่ก็ไปหากินใกล้ๆละแถวนี่ละ อยุธยานี่ละอำเภออุทัย เมืองระยะทางจาก หม่อง พัก ไปโรงงานอิชิตันนี่มันจักกิโลบางก็ได้ ตอนนี้เติมน้ำมันแล้วออกจากปั๊มมาแล้วครับนี่ ฮอดซุ้มเฉลิมพระเกียรติ ถนนเอเชียหมายเลข32มุ่งหน้า ขึ้นเหนือ เพื่อจะไป โรงงานอิชิตัน สนอครับนอ ออกจากปั๊มมาแล้วก็ฮอดทางเลี้ยวไปอยุธยาเลยครับทางเบี่ยงไป เอาก็เลยไปจักน้อยไปกลับรถไปยูเทิร์นนะครับเนาะ แล่นไม่จักน้อยก็จะมี ทางขึ้นเกือกมาเนาะครับเขาก็ออกสายไป อย่างวะ คือกักคือกักอะไรหล่นหรือเปล่า มันยังหล่นเนาะบาดเลยเนาะ ทางรถ ขึ้นเกือกมา เกือกมาแล้วก็ลงเกือกมาว่ะเลยครับพี่น้อง รถบรรทุก กระดอกกระแดกจะหน่อยเนาะครับโทษเอาจะหน่อยหนึ่งก็คือรถ เก๋ง ลงเกือกมาจากกิโลหนึ่งกับเข้าทางหลวงที่อย. 2045ครับ ก็จะมุ่งหน้าไปโรงงานอิชิตัน สายงอกแงกงอกแงก สายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกเพื่อพอสะพาน ออกมามันก็จะเป็นทาง เลียบคลองนะพี่น้องเป็นทางคอนกรีต รถสวนกันได้ แล่นมาจากหน่อยก็สิมาผ่านนี่โรงงาน Honda ผลิตรถยนต์ Honda ครับ ของโรจนะที่ปีนั้นน้ำท่วมรถเป็นร้อยๆคัน ใครบ่เคยมาเนาะครับ บ่เคยมาก็จะรู้เนาะครับเนาะ โอเคครับ โรงงานบักใหญ่เลยนี่ อยู่ขวามือ ทางซ้ายก็สิเป็นลานจอดรถเพิ่นเฮ็ดไว้ปู๊ด จอดรถได้เป็นบ่แม่นสิเป็นพันคันพุ่นบ่ ตั้งกล้องบ่ได้ส่องเข้าไปข้างในเนาะครับขับรถอยู่บ่ได้แต่รู้แต่ว่าข้างซ้ายอู้ยรถจอดเกือบเต็มลานจอดน่าจะเป็นพันคันหรือ อาจจะมากกว่านั้นครับหลายอีหลี ถนนเส้นนี้ก็สิมีโรงแรมด้วยพี่น้อง มีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งจะเป็นรีสอร์ทนี่แหละ ชั่วคราว250ค้างคืน500ครับผู้ใดอยากพักก็มาเด้อ แล่นมาจากหน่อยมากครับก็จะมาถึงฮอดสี่แยกไฟแดง เลี้ยวซ้ายไปอำเภออุทัยอำเภอภาชีเลี้ยวขวาไปบางปะอินหรือออกไป ถนนโรจนะนะครับตรงไปก็จะไป โรงงานอิชิตันครับรอไฟแดงแป๊บหนึ่ง ไฟเขียวเราก็ไปพี่น้อง ตรงไปสิพาไปโรงงานอิชิตัน ทางก็กว้างพี่น้องแคบๆรถสวนกันพอดี เลียบคลอง ไปอีกจักประมาณกิโลหนึ่งก็ฮอดแล้วละ เป็นถนนหลวง3043ครับเส้นนี้ผู้ใดเคยมาแน่ บ่เคยมาก็เจอไว้ครับถนนเส้นนี้มันสิไปฮอดหนองแคก็ได้ครับ ออกไปหินกองนั่นครับหนองแคหินกองครับ มันเป็นทางลัด พาธง หน้าไปอย่างเดียว ใครบ่เคยมาก็ติดตามกดติดตามไปเด้อครับผมสิพา <coughs> ทางลงทางลาดหาอยากไปหันมานี่ มีธุระปะปังหาพี่หาน้องหรือว่าสิไปไส จะได้รู้จักทางลบเลี่ยงมั่ง นะครับใกล้สิฮอดแล้ว ครับแล่นมาประมาณกิโลหนึ่งครับ จะมีรูปหุ่นปั้นพญาตันอยู่ทางเขานะครับ เราก็จะเลี้ยวขวาเข้าไป โรจนะ ประตูจีครับ เลี้ยวขวาเข้าไปครับ ผมบอกพญาตันนะ อิชิตันตันแลนด์อย่างอิชิตันแลนด์ อิตันแลนด์ครับตันแลนด์ ขึ้นงานเสร็จแล้ว ต้องชั่งออกครับ เข้าตาชั่งครับ มีชั่งเข้าชั่งออกนะครับ อิชิตัน ออกจากโรงงานมาแล้วก็ต้องกลับรถนะครับ ยูเทิร์น เพื่อจะกลับทางเก่านะฮะ นะฮะ รถมารอแป๊บ โก้ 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 ปลายทางดีสแฮล์มบางปะอินนะครับผม มีตันใส่เสื้อเขียว สัญลักษณ์ของเราน่าจะเป็นเลข 1 ไทยเลยครับ เราจะมักติดเลข 1 ไทยครับ ไว้ใต้เครื่องอิชิตัน ใส่ชุดกัปตัน ใส่หมวกกะลาสีเป็นเอกลักษณ์ของพ่อใหญ่ตัน มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางเดิมนะครับ พอมาถึงสี่แยกไฟแดงนี่นะครับ เมื่อกี้ที่เรามา เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางบางปะอินนะครับ ขึ้นถนนหมายเลข 3066 ครับผม รอไฟแดง เอ้ย รอไฟเขียวแป๊บ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับ แต่เราเลี้ยวไม่ได้ เพราะรถเรามันใหญ่ยาว ต้องรอไฟเขียว ไฟเขียวแล้วไป ไปอีกหลายกิโล ถนนจอมพล ป. พิบูลสงครามครับ ถนนจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ ทางแคบ เป็นสี่เลนแต่ก็พอดีสี่เลนเลย ซ้ายก็เสาไฟขวาก็เสาไฟ แล้วก็จะ ผ่าน ตลาดดีๆมาแล้วเมื่อกี้ นี่ก็จะขึ้นสะพานข้ามถนน โรจนะนะครับ นี่มาก็จะมาถึงสี่แยกไฟแดงนะครับ ทางเข้าโรจนะ โรจนะดีหรือเปล่าดีและซีอ๋อดีเลี้ยวซ้าย ซีเลี้ยวขวา นิคมอุตสาหกรรมโรจนะจะมีทางเข้าเยอะมาก ทางเข้าหลายทางครับ รอไฟเขียวอีกแล้วเอาไฟเขียวพอดีเอาไป นี่ก็ถึงถนน โรจนะ เราก็จะขึ้นสะพานข้ามไปนะครับ ทางหลวงหมายเลข3056มาถึงตรงนี้ก็จะกว้างหน่อยนะครับถนน ก็จะเป็น6เลน กว้างหน่อยนะข้ามสะพานมาแล้วจะมีตลาดจอมพล อยู่ขวามือนะครับตลาดจอมพล ผ่านมาแล้ว ถนนก็ยังสร้างไม่เสร็จดีนะครับตรงนี้ น่าจะกำลังทำ สะพานอีกหรือเปล่า ขยายสะพาน ตั้ง ตอกเสาคงเสาเข็ม ยังไม่เปิดเป็น ทางการนะครับถนนสาย ยังไม่เสร็จสิ้นอ๋อกำลังทำสะพานเลย ขยายสะพานให้มันกว้าง แล้วก็มาสิ้นสุดถนนจอมพลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นถนนเอเชียนะครับตรงนี้เขาเรียกแยกไพศาลอะไหล่ยนต์ ครับเราก็จะเลี้ยวซ้าย เพราะว่า มันเลี้ยวขวาบ่ได้กลับรถได้อย่างเดียว จะบัดจะบ่อย ถนนเอเชียจะกว้างนะครับ ข้างละ4เลนนะครับรวมก็เป็น8เลนไปครับ ยิ่งสบายถนนสายนี้ ไปภาคเหนือ ภาคเหนือสุดสยามเชียงใหม่ ลำปางลำพูน ฮอดตาช่างบางปะอินก็ต้องเข้าช่างนะครับตามกฎ ไม่เข้าเดี๋ยวจะโดน ปรับ 1,000 บาทไม่เข้าตาช่าง ทำตามกฎจราจร บรรทุกหนักครับอิชิตันดูสิ น้ำหนักจะตักเท่าไหร่รวมรถ จึง ชัดแจ๋วเลยนะทะเบียนรถ ชึบ32 ตัน 610 กิโลโอเค ก็มาฮอดนะครับใกล้จะฮอดต่างระดับบางปะอินนะครับเป็นต่างระดับใหญ่ เส้นทางไปไสมาไสหลายเราจะต้องใช้เส้นทาง ที่จะกลับรถมานะครับ ขับรถมาทางถนน เอเชียนี่แหละ แล้วก็ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอบางปะอินนะครับเพื่อจะไปที่นิคมบางปะอินนะครับเพราะว่าโรงงาน ศูนย์กระจายสินค้าของ ดิดแฮมนั่นอยู่ ในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินครับ ตอนนี้เราก็มาเลนนี้นะครับ บางปะอินนะครับ ใช้เส้นสองเส้นทาง เพื่อจะไปบางปะอินนะครับขึ้นถนนสายนี้ นะครับ ขึ้นสะพานมาแล้ว ลงสะพานแล้วเขาก็ต้อง ชิดซ้ายเพื่อจะเลี้ยวขึ้นไป ขึ้นสะพานไปบางปะอินไป ทางนครสวรรค์นะครับ ชิดซ้ายนะครับชิดซ้ายเอาวางแล้วไป ชิดซ้ายชิดซ้าย อยุธยาบางปะอินเลี้ยวซ้ายครับ บางปะอินอยุธยานครสวรรค์นะครับเราจะใช้เส้นทางนี้นะครับเพื่อจะไปบางปะอินครับผม แล้วก็ม้วนขึ้นมานะครับแล้วก็จะ ขึ้นสะพาน ลงสะพานแล้วก็ต้อง ชิดซ้ายนะครับบางปะอินทางหลวงหมายเลข308นะครับ ถนนก็กำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้ ต้องทำตามกฎจราจรนะครับเส้นปาดเส้นทึบห้ามผิดกฎจราจรโดยเด็ดขาดนะครับจะมีกล้องอยู่ครับตรงนี้เคยโดนจับมาแล้วครับ ยังไม่ได้จ่ายค่าปรับเลย ฝ่าฝืนป้ายสัญญาณจราจรบนเส้นทาง ค่าปรับ500 บาทนะครับ อยุธยานครสวรรค์นะครับออกขวานะครับ บางปะอินชิดซ้ายเลี้ยวซ้าย เที่ยวแรกของเราวันนี้จะจบกี่โมงเพราะต้องไปอีกเที่ยวหนึ่ง ข้าวเช้าก็บ่ทันได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยล่ะชีวิตของคนขับรถ กินข้าวบ่เป็นเวลาดอก ท้องไส้ก็บ่ค่อยดีดอกต้องกินยา ประจำ กินยาแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันได้กินข้าวอยู่เดี๋ยวพอเราไปฮอด ดีแฮมหมดแล้วครับพอจะได้กินข้าว ติดไฟแดงอีกหน้าตลาดอินโดจีนนี่พี่น้องเอ้ยของอำเภอบางปะอิน ตลาด ไฟเขียวแล้วก็ป้าย ไปแล้วก็จะฮอดแล้ว อีกประมาณ 2-3 โล จะฮอดแล้วครับทางเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน ไฟแดง เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ไปอีกจักประมาณกิโลหนึ่งครับฮอดแล้วดีแฮมบางปะอิน ฮอดแล้วครับนั่น ตึกทางหน้าน่ะสีเทาๆ นะครับ มีรถจอดอยู่ ซ้ายขวา แล้วว่าเขาที่เขาตั้งขวานะครับเลี้ยวขวาเข้าไปทางหลังโกดังครับ หลังโกดังนั่นเหรอเรา ทองหลังพระโอ้ไม่ใช่ มีเพื่อนรถบรรทุกเข้ามาจอดแล้วครับ ต้องจอดทางขวาทางซ้ายจอดบ่ได้แล้วจะเกิดจะเกย จอดชิดขวาไว้แล้ว เดี๋ยวจะได้ไปติดต่อยามกันครับ ติดต่อลงสินค้าก่อนครับเอาเอกสารไปยื่นก่อนเด้อ มาได้กินน้องกินข้าวบ้านนี่ เจียวปลาแดกบองต้มไข่ ปลาทูทอดมีแต่ของดีๆทั้งนั้น ต้มไข่เพียบ หมักสมหม้อ กินกับแจ่ว ขามป้อมกับแจ่วแซ่บๆพี่น้องมา ครับ แซ่บ แจ่วปลาแดกมันอร่อยเอ็ดโอ้แซ่บ แบบนี้ก็รู้แล้วครับหน้ารถ ตลาดหายาก ขออนุญาตขอเริ่มพี่น้องแล้วแบบนี้ เดี๋ยวเจอกันไปครับ โรงงานแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องมา ต่อไปกันที ขออิ่มน้ำอิ่มเดียวบัดนี้ ทำภารกิจ ก่อนเขาจะมาเอิ้นไปโรงงานครับ จะดึงโซเชียลนั่นตัว เล่นเกมแน่โน่นนี่นั่นนะรอจังหวะให้เขามา เอิ้นไปโรงงานครับ เดี๋ยวโรงงานแล้วค่อยเจอกันครับ ไปครับพี่น้องมาเนี่ย ไปโรงงานแล้ว โลห้าปะโต สารนอครับนอ มันยังหน่อย รอต่อคิวนะครับเพื่อนกำลังลง เสร็จไปแล้ว กำลัง ติดผ้าใบ ต่อไปก็เป็นคิวเราครับ ภารกิจลงสินค้าแล้วครับเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับแถวนี้ครับ อิชิตันดีสแฮล์มบางปะอิน ได้แล้วเที่ยวหนึงวันนี้ค่าเที่ยวจักบาทบ่รู้ ขอ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ เบิ่งคลิปผู้ขาจนจบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผู้ขาได้เด้อ EP นี้เป็น EP แรก จะลองเบิ่งครับ ต่อไป EP ต่อไปสิไปไสเดี๋ยว สิมา บอกพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้ออย่าลืมกดติดตามเลยเด้อครับกดไลค์กดใจกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ